ที่รักที่รักที่รักให้โอกาสเขาอีกสักครั้งได้ไหมอย่าทิ้งพี่ไปไหนเลยนะที่รัก
ให้โอกาสกันเหรอนี่เราเองก็ค้นมาตั้งนานแล้วอะแค่รถคันเดียวพี่ยังไม่มีปัญญาซื้อเลยฉันเบื่อชีวิตจนแบบนี้
หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหาย
นี่พี่โจ๊กหยุดเล่นได้แล้ว
โอ้ยจะไปไหนก็ไปไปอย่ามายุ่ง
พอสักทีเถอะนะนี่พี่เล่นเสร็จจนเราไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วเนี่ย
รำคาญเว้ยอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ใส่หัวไปซะ
งั้นพี่ไปส่งฉันกลับบ้านหน่อยสิ
จะให้ไปส่งยังไงกันล่ะรถก็ขายเอาไปใช้หนี้เขาหมดแล้วเนี่ยเดินกลับไปเองเลยไป
โทษนะครับรถผมไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ
อ้าวพี่เบนนี่พี่เองเหรอ
อ้าวพัด แล้วนี่เธอเป็นอะไรอ่ะ
เขาเลิกกับฉันแล้วอะแถมเขายังไล่ฉันเดินกลับบ้านเองคนเดียวด้วยอะ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่งเธอเอง
ขอบคุณมากเลยนะพี่เบน แล้วก็พี่ช่วยเปิดเพลงตื้อๆให้ฉันหน่อยได้ไหมอะฉันจะได้ไม่เศร้าอะ
ได้สิ
ที่รักให้โอกาสเขาอีกสักครั้งได้ไหมอย่าทิ้งพี่ไปไหนเลยนะที่รัก
ฉันเบื่อชีวิตจนแบบนี้
ที่รักกลับมาก่อน ที่รัก ที่รัก
พี่เบนพี่จอดตรงนี้แหละข้างหน้าก็บ้านฉันแล้วอะ
โอเค
ขอบคุณมากนะพี่เม้นพี่นี่ใจดีจริงๆเลยอะ
อ๋อไม่ต้องขอบคุณหรอก ค่ารถทั้งหมด800 บาทจ่ายมาสิ
อะไรนะพี่เม้นนี่เราเคยคบกันนะพี่ยังเก็บค่ารถจากฉันอีกเหรอ
ก็ต้องเก็บสินี่เธอจำไม่ได้เลยเหรอตอนที่เธอทิ้งพี่ไปอ่ะตอนนั้นก็เพราะว่าพี่มันจน พี่ก็ต้องเก็บสิก็ต้องกินก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะแล้วตอนเนี้ย เธอกับเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนี่ ไม่เก็บได้ไงอ่ะมาส่งฟรีๆได้ไงบ้าเปล่าไม่รีบจ่ายมาเดี๋ยวก็โบกเลย
แต่ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยอะไว้อีกวันสองวันถ้าฉันมีแล้วค่อยเอามาให้พี่ได้ไหมอะ
ฮะเธอไม่มีเงินติดตัวเลยแล้วมึงจะมาโบกรถหาพระแสงเลเซอร์อะไรวะฮะ ไม่มีเงินติดตัวใช่ไหมงั้นเอากระเป๋ามาเดี๋ยวมีเงินเมื่อไหร่นะมึงมีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาถ่ายคืนแล้วกันโอเคไหม แหมไม่มีเงินแล้วยังจะเสือกมาโบกรถอีกไปไหนก็ไปเลย
กระเป๋า